จากพื้นที่แกนกลางแห่งเอกภพอันเปี่ยมอารยธรรม ไปจนถึงไกลสุดขอบแดนนอกกาแล็กซี การผจญภัยกำลังรออยู่ในทุกๆที่ จักรวรรดิเดอร์มาซินอันยิ่งใหญ่ได้ประกาศอ้างสิทธิ์ในการปกครองทุกระบบดวงดาวที่มีผู้คนอาศัยอยู่ กระทำการอาถรรพ์โดยไม่เกรงใจคำคัดค้านของผู้ที่อยู่มาก่อนหน้า อย่างภาคีแห่งเทมพลาอันเก่าแก่ หรือองค์กรอาชญากรรมซินดิเคต ในการไล่แสวงหายึดครองสิ่งที่แสนมหัศจรรย์นามโอรา สสารลึกลับสีทองซึ่งถูกขับออกมาโดยสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาอันสง่างาม ผู้ที่ท่องไประหว่างดวงดาราทั้งหลาย โอรานั้นคือเส้นเลือดแห่งอารยธรรมทั้งปวง แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้น มันยังสามารถมอบพลังอำนาจอันเหนือพรรณนาให้แก่ผู้ที่สามารถควบคุมช่วงใช้มัน เพื่อความต้องการของตัวเอง และต่อจากนี้คือเรื่องราวของการผจญภัย ท่ามกลางดวงดารามากมายและสีสันของกาแล็กซี่ กับสรุปเนื้อเรื่อง skin ชุด Odyssey Universe มหากาพย์การผจญภัย ณ สุดขอบจักรวาล เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่กับผม MasterNova ผมรู้นะครับว่าในช่วงวันที่ผ่านมาผมพูดคำนี้ไปซะเยอะแต่ขอพูดอีกครั้งก็แล้วกันในที่สุดนะครับโปรเจกต์ที่ผมเคยดองไว้ตั้งแต่ช่วงปีก่อนเนี่ยก็ได้มาสืบสานต่อสักทีเอาจริง feeling ของการพูดอย่างนี้ก็คล้ายๆกับคลิปของรูนคิงนั่นแหละ โดยในครั้งนี้ครับเรากลับมาทำโปรเจกต์ของในเรื่อง skin ที่ผมเคยทำแบบสอบถามไว้เมื่อตอน 5 เดือนก่อนนะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่ก็ complete ไปแค่ skin เดียวนะครับก็คือ skin ของ Dark Star แล้วก็ Cosmic ส่วน Order and Chaos Cloud City Nightmare แล้วก็ Dragonmancer นี่ยังไม่ได้แตะเลย และบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าในโพลเนี่ยมันไม่มีเนื้อเรื่องของ skin Odyssey นี่นา และทำไมวันนี้นะครับถึงทำเนื้อเรื่องของ skin Odyssey คือต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่าจักรวาล Cosmic กับ Dark Star เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับจักรวาล Odyssey ซึ่งผมก็ไม่อยากพลาดเนื้อหาในจุดนี้นะครับก็เลยมาทำคลิปนี้ก่อน แต่เนื่องจากติดปัญหาเล็กน้อยนะครับก็ทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยมัน late มาประมาณ 4 เดือนจนได้ แล้วพอถึงคราวที่ผมนะครับมีแรงที่จะทำในเรื่องของ skin นี้ผมก็ไปศึกษาข้อมูลมานะครับจะได้รู้ว่าจักรวาล Odyssey เนี่ยเป็นจักรวาลที่ยิ่งใหญ่มากๆ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่ของแชมเปี้ยนที่อยู่ในจักรวาลนี้มีความแตกต่างจากแชมเปี้ยนที่อยู่ในจักรวาลอื่น ก็ทำให้วิดีโอนี้นะครับใช้เวลาทำนานกว่าเดิมนั่นเอง เอาเถอะแต่ตอนนี้เราก็บ่นมาเยอะแล้วอะเนาะก่อนที่เราจะเริ่มรับชมคลิปกันนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กับใครก็ตามที่สนใจในเรื่องราวของ League of Legends และ Runeterra รวมถึงจักรวาลอื่นอย่างเช่น skin Legends of Runeterra หรือแม้แต่ League of Legends Wild Rift เพื่อให้คนทั่วไปนะครับได้เข้าใจจักรวาลของ Runeterra มากขึ้น และกำลังใจเหล่านั้นนะครับอาจจะเป็นแรงผลักดันให้ผมนั้นทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปก็ได้ เอาล่ะทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่า ตามคำกล่าวในช่วงต้นคลิปจักรวาล Odyssey นะครับมีธีมหลักคือการผจญภัยในกาแล็กซี่และอวกาศ โดยมีเรื่องของการผจญภัย ฝักฝ่าย อำนาจ การเมือง และการยึดครองสิ่งที่ถูกเรียกว่าโอราซึ่งเขาบอกไว้เลยนะครับว่าโอราเนี้ยเป็นไอเทมที่สำคัญมากๆตามเนื้อเรื่องของ Odyssey ไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิเดอมาเซียน Templar Order หรือ Crime Syndicate ก็ต้องการสิ่งที่เรียกว่าโอราด้วยกันทั้งนั้น โดยโอรานั้นเป็นวัตถุสีทอง และเป็นพลังงานมหาศาล ซึ่งมันสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิง หรือแม้แต่บันดาลสิ่งที่ผู้ใช้นั้นต้องการได้ ก็ไม่แปลกนะครับที่ฝักฝ่ายมากมายในจักรวาลเนี่ยต้องการโอราด้วยกันทั้งนั้น อีกทั้งเนื้อเรื่องของจักรวาลที่มาจากแชมเปี้ยน จักรวาล Odyssey เนี่ยครับก็ยังมีเรื่องสั้นเป็นของตัวเอง โดยเรื่องสั้นนั้นครับมีชื่อว่าล่อลวงหรือในชื่อภาษาอังกฤษ The Lure ซึ่งเป็นหนึ่งเรื่องสั้นที่ผมมองว่าเขียนได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะยาวไปหน่อยแต่สำหรับใครก็ตามที่ต้องการหาเรื่องสั้นสนุกๆอ่านเนี่ยก็แนะนำเรื่องนี้นะครับให้ลองหาอ่านกัน มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับลิงก์อยู่ตรงด้านล่าง description โดยเนื้อหาของ The Lure ส่วนใหญ่นะครับจะเกี่ยวข้องกับตัวละครอย่างเคนและโซนา ซึ่งเนื้อหาในเรื่องสั้นนี้นะครับผมขอไปพูดในช่วงประวัติของเคนกับโซนาก็แล้วกัน เอาล่ะต่อไปครับมาเข้าสู่เนื้อเรื่องของแชมเปี้ยนกันดีกว่า โดยในเรื่องของแชมเปี้ยนผมขออนุญาตนะครับแบ่งเนื้อเรื่องตามฝักฝ่ายของเหล่าแชมเปี้ยนนั้นๆตาม TimeLine ที่ผมแบ่งไว้ตรงด้านล่างนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 Morning Star Crew หรือแปลไทยง่ายๆ ลูกเรือของ Morning Star ซึ่งเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญเกี่ยวกับโอรานำมาด้วยกัปตันเรือ Odyssey Yasuo Yasuo ไม่เคยอยากเป็นโจรสลัดอวกาศเลยสักครั้งในชีวิต จนกระทั่งเขาถูกใส่ร้ายว่าสังหารพี่ชายของตน และทำให้ต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในการหลบหนี ด้วยกองกำลังทหารมากมายในจักรวาล ยาสุโอะเลือกที่จะใช้ชีวิตใหม่ พร้อมกับการหาเพื่อนสุดประหลาดท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย เอาล่ะและในจุดนี้นะครับคือเรื่องราวของแชมเปี้ยนที่ต่างจากจักรวาลอื่น โดยในจักรวาล Odyssey เนื้อเรื่องของแชมเปี้ยนบางคน มีการระบุเนื้อเรื่องปลีกย่อย เช่นกลุ่มเลือด สิ่งที่ชอบรวมถึงชีวประวัติเบื้องต้น และเรื่องราวแปลกๆของแชมเปี้ยนคนนั้นๆ ซึ่งผมทำการสรุปเนื้อหาปลีกย่อยพวกนั้นนะครับไว้ตรงหน้าจอตอนนี้ ถ้าสำหรับใครอยากอ่านเต็มๆนะครับ ก็สามารถกดไปดูที่ลิงก์ของ League of Legends Universe ตรง description ด้านล่างวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับตัวของยาโสนั้น เขาเป็นชายหนุ่มที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะ ในสมัยก่อนยาโสนั้นลุ่มหลงไปกับแสงสียามราตรี ใช้ชีวิตแบบเพลย์บอยและเที่ยวเล่นไปวันๆ จนอยู่มาวันหนึ่งที่ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปคนละด้าน เมื่อพี่ชายของเขานั้นเสียชีวิต และยาสุโอะนั้นก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ที่สังหารพี่ชายของตนอย่างโยเนะ เรื่องนี้ครับทำให้ยาสุโอะนั้นตัดสินใจที่จะหนีออกมา โดยการขโมยยานลำหนึ่งและเผ่นแนบไป โดยหลังจากที่ยาสุโอะนั้นหนีมาได้นะครับ เขาก็ได้ใช้ชีวิตในยานอวกาศที่ในภายหลังเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Morning Star และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีคุณสมบัติในการเป็นกัปตันนะครับ เขาก็ยังได้สมาชิกใหม่อีก 2 คนนะครับ ก็คือจิงส์และมัลไฟ และในภายหลังหลังจากที่โซน่านั้นเข้ามาร่วมกลุ่ม เธอก็เป็นคนเดียวที่รู้ว่าในอนาคตชายคนนี้จะมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับโอรา และการเดินทางของนักดาบสายลมคนนี้ต้องเต็มไปด้วยขวากหนามเป็นแน่ เนื้อเรื่องของ Odyssey Yasuo ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เพียงแต่บางคนนะครับอาจจะสะดุดตากับสัตว์เลี้ยงที่อยู่บนไหล่ของเขาสินะ สุดยอดมากนะครับที่จักรวาล Odyssey นั้นมีเนื้อเรื่องให้กับกิ้งก่าตัวนี้ด้วย โดยเจ้านี่นะครับมีชื่อว่ากิ้งก่าอวกาศ ใช่ครับมันชื่อนี้เลยเพราะลูกเรือของ Morning Star เนี่ยไม่คิดจะตั้งชื่อให้กับมันนั่นเอง โดยพวกเขาได้เจ้านี่นะครับมาจากอุทยานที่มีการป้องกันหนาแน่น โดยเจ้าสามหน่อใน Morning Star นะครับคิดจะใช้เจ้ากิ้งก่าเนี่ยเป็นเงินทุนสำรองเวลาที่พวกเขานั้นถังแตก เพียงแต่ว่าเจ้ากิ้งก่านี้กับยาโสนะครับรู้สึกว่าจะชื่นชอบกันและกันทำให้มันนะครับกลายเป็นเพื่อนรักของกัปตันยาน แล้วก็หลุดพ้นจากการเป็นเงินทุนสำรองให้กับยานลำนี้ด้วยนะครับ อ๋อและนอกจากนี้นะครับดาบของยาโสเนี่ยก็มีชื่อด้วยเช่นเดียวกัน โดยชื่อของดาบเล่มนี้ครับมีชื่อว่าคีตาการ และถ้าเกิดในชื่อภาษาอังกฤษจะชื่อว่าซอง ซึ่งแน่นอนครับดาบเล่มนี้มันค่อนข้างพิเศษมากๆ คือตอนนั้นตัวของยาโสเนี่ยได้เดินไปในตลาดแล้วก็เห็นดาบพื้นๆอันหนึ่ง ซึ่งพอยาโสครับได้ฟังชื่อของดาบเล่มนี้ว่ามันชื่อว่าซองเนี่ยเขาก็เริ่มชื่นชอบแล้วก็ซื้อมาเลย ซึ่งดาบเล่มนี้ครับเป็นดาบที่ราคาถูกแล้วก็ไม่ค่อยใช้การได้สักเท่าไหร่ เพียงแต่ภายหลังดาบเล่มนี้ครับถูกชโลมไปด้วยพลังของโอราจนทั้งรูปลักษณ์แล้วก็พลังของมันครับเปลี่ยนไปจากเดิม และเมื่อรวมเข้ากับพลังอันแสนเหลือล้นของยาโสก็ทำให้ดาบเล่มนี้ครับกลายเป็นดาบที่เหลือค่าและมีความร้ายกาจมากๆ สมาชิกคนต่อมา Odyssey Jinx Jinx เชี่ยวชาญด้านการสร้างและหรือทำลาย แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการทำลายนะ พวกสิ่งของเป็นพิเศษ เธอคืออาวุธที่ไร้ความเสถียรมากที่สุดในหมู่ลูกเรือของ Morning Star อีกทั้งเธอยังเป็นนักบินให้กับมันเสียด้วย ในฐานะช่างเทคนิคด้านการระเบิดเหมืองที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า เธอสร้างความเสียหายไว้มากมายมหาศาล และทำให้เธอถูกไล่ออกจนมาจบที่ยาน Morning Star นี่แหละ ตามนั้นเลยครับ Odyssey Jinx ทำหน้าที่เป็นนักบินให้กับยาน Morning Star ซึ่งเธอก็ยังคงทำหน้าที่เป็นตัวป่วนที่ดีให้กับจักรวาลนี้นะครับ โดยตามเนื้อเรื่องนั้นตัวของจิงค่อนข้างจะเป็นเด็กที่มีความอันตรายสุดๆในจักรวาล แต่อย่างน้อยก่อนที่เธอนั้นจะมาบรรจบกับ Morning Star เธอนะครับเคยทำงานอยู่ในไซต์ก่อสร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมีมอร์ไฟเป็นหัวหน้าในแผนกของเธอ และมีซิกนะครับเป็นหัวหน้าไซต์ก่อสร้างแห่งนั้น โดยที่งานในตอนนั้นของซิกนะครับคือการขุดเจาะแร่โอรา โดยตอนนั้นนะครับตัวของซิกเนี่ยได้ทำการวางแผนที่จะระเบิดพวกเหมืองแร่นู่นนี่นั่นใช่ไหม โดยการระเบิดแร่โอรานะครับต้องทำในเวลาแล้วก็จังหวะที่เหมาะสม ซึ่งตัวของจิงกับมอลไฟนะครับก็ได้มาเห็นปุ่มที่ใช้กดระเบิด และใช่ครับถ้าเกิดใครรู้จักจิงก็น่าจะรู้ดีว่าเธอทำอะไรลงไป เธอนะครับกดปุ่มของซิกในเวลาแล้วก็จังหวะที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ จนดวงดาวดวงนั้นนะครับหายไปครึ่งดวง และโอร่ามหาศาลนะครับสูญสลายไปและทำให้จิงกับมัลไฟนะครับถูกไล่ออก รวมถึงซิกที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับก็ถูกเชนหัวส่งเหมือนกันทำให้ซิกนะครับเคียดแค้นจิงกับมัลไฟมากๆจนในเวลาต่อมานะครับคู่หูคู่นี้นะครับก็ระเหเร่ร่อนไปตามอวกาศ แล้วก็ได้มาเจอกับยาน Morning Star พร้อมกับกัปตันอย่างยาสุโอะซึ่งกัปตันยานอย่างยาโอะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงจ้างจิงส์กับมัลไฟเข้ามา แต่ภายหลังนะครับพวกเขาเนี่ยก็เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันอ๋อใช่แล้วดูเหมือนว่าจิงนะครับจะมีความหลงใหลในตัวของ Odyssey เคนอยู่มากพอสมควร แม้ว่าเคนนั้นต้องการจะจับลูกเรือของ Morning Star นะครับไปฆ่าทิ้งก็ตาม ทีนี้มาดูที่คลังแสงของจิงกันดีกว่า อย่างที่รู้กันนะครับว่าจิงเนี่ยนับว่าเป็นคลังแสงเคลื่อนที่เลยก็ว่าได้ ซึ่งเธอนะครับมักจะหอบอาวุธมากมายที่สามารถทำลายป้อมปราการระดับเล็กหรือกลางของพวกเดมาเซียนเนี่ยได้อย่างง่ายๆเลย โดยอาวุธของเธอครับประกอบไปด้วย Fishbone ปืนยิงจรวดขนาดยักษ์ครับที่มักจะห่วงใยสุขภาพของผู้ใช้อยู่เสมอ พาวพาวปืนกลขนาดใหญ่ที่สามารถยิงกระสุนจำนวนมากออกมาได้ Zappy ปืนยิงคลื่นไฟฟ้า bio-organic ที่จิงประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับจากอะไหล่ที่สภาพไม่ค่อยดี Flame Chomper ระเบิดงอกแงกที่จิงนะครับดีไซน์ให้ส่วนหัวของระเบิดเนี่ยเป็นหน้าของมัลไฟด้วยเหตุผลบางอย่าง และสุดท้าย Super Mega Death Comet ซึ่งเป็นมรดกที่เธอนั้นได้รับมานะครับจากเหตุการณ์ที่เธอนั้นไประเบิดไซต์ก่อสร้างนั้นนั่นแหละ และโดยตามปกติจิงนั้นมักจะพูดคุยกับอาวุธของเธออยู่เสมอนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าใครๆก็รู้นะครับว่าอาวุธนั้นน่ะมันพูดโต้ตอบไม่ได้ แชมเปี้ยนคนต่อมา Odyssey มัลไฟ ครั้งหนึ่งมัลไฟเคยเป็นหัวหน้าของกลุ่มปฏิบัติการขุดเหมืองอวกาศ จนกระทั่งจิงทำลายดาวเคราะห์ไปครึ่งดวงทำให้พวกเขาทั้งคู่ถูกไล่ออก และเพราะความซื่อสัตย์ที่มีต่อจิงส์ก็ทำให้มัลไฟได้เผชิญหน้ากับอันตรายแทบทุกแบบในจักรวาล แต่เขาก็ไม่ได้สนใจมันสักเท่าไหร่หรอกนะ ก็สืบเนื่องมาจากประวัติของจิงส์นะครับ มัลไฟนั้นเป็นหัวหน้างานของจิงส์จากที่เธอเนี่ยทำการกดระเบิดของซิกไปเนี่ยก็ทำให้พวกเขาทั้งคู่ถูกไล่ออก แต่จุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวละครอย่างมัลไฟนะครับก็คือในจักรวาลนี้ตัวของมัลไฟเนี่ยเขาอยากเป็นแพทย์นะ คือตัวของเขาเนี่ยใฝ่ฝันที่จะทำงานในสถานพยาบาลชั้นนำในดาวสักดวงนะครับ แต่เนื่องจากที่ว่าการที่เขาจะเรียนได้เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องเงินใช่ไหมทำให้เขานะครับกลายมาเป็นหนึ่งในบริษัทขุดเหมืองก่อน เพื่อที่จะเก็บออมเงินนะครับไปใช้ในการเล่าเรียนเรื่องเกี่ยวกับวิชาแพทย์ แต่สุดท้ายนะครับเขาก็มาบรรจบที่ Morning Star และจากการเดินทางในยานอวกาศนี้นะครับตัวของมัลไฟเนี่ยได้เปลี่ยนบุคลิกของตัวเอง เขาเริ่มพูดช้าลง เดินช้าลง แต่เขาจะมีความคล่องแคล่วก็ต่อเมื่อเขานั้นปฏิบัติภารกิจ โดยตัวของมัลไฟนะครับรับหน้าที่เป็นวิศวกรประจำ Morning Star นะ ส่วนเรื่องราวน่าสนใจของมัลไฟนะครับได้มีการกล่าวกันว่า ตัวของมัลไฟนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆ และแม้ว่าเขานะครับจะถูกโจมตีหนักแค่ไหนเขาก็สามารถฟื้นฟูมาได้ด้วยพลังของเขาเอง ถึงขั้นมีการกล่าวนะครับว่ามัลไฟเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เด็ดหัวได้ยากที่สุดในจักรวาล อีกทั้งเนื่องจากที่ว่าพี่แกนะครับอยู่ท่ามกลางผู้คนบ้ามากมายใน Morning Star ทำให้เขายินดีที่จะโถมทั้งร่างกายนะครับพุ่งใส่ใครก็ตามที่คิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนโง่ ครับผมก็จะประมาณนี้นั่นแหละ เอาล่ะสมาชิกคนต่อมาของ Morning Star คือสมาชิกที่สำคัญที่สุดและเป็นสมาชิกล่าสุดของเรือลำนี้ด้วย Odyssey Sona ครั้งหนึ่ง เธอเคยเป็นสมาชิกของ Templar Order โซนาเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการสื่อสารกับโอราและสิ่งมีชีวิตที่มันได้สร้างขึ้นมา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอได้พบกับยาสึโอะกัปตันเจ้าปัญหาจากยาน Morning Star และได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก ด้วยหวังเพียงเพื่อปกป้องจักรวาลนี้จากภัยร้ายที่อาจกำลังก่อตัวขึ้น ประวัติของโซนาก็ตามคำอธิบายเลยครับ เธอนั้นเป็นอดีต Templar Order ที่ถูกตามล่าโดยจักรวรรดิเดมาเซียน โดยผู้ตามล่าเธอครับคือชิเอดะเคนหรือชื่อเธอคุ้นหูนะครับก็คือ Odyssey เคนนั่นแหละ ซึ่งเธอนะครับได้หนีการตามล่าของเคนได้สำเร็จเนื่องจากที่ว่าโยเนะนะครับพี่ชายของยาสุโอะเนี่ยได้มาปกป้องเธอเอาไว้ และแม้ว่าตัวของโยเนะนะครับจะถูกสังหารไปก็ตาม คือหลังจากที่เธอหนีออกมาได้นะครับตัวของโซนาเนี่ยก็ตระหนักได้ว่าเธอต้องตามหาน้องชายของโยเนะที่มีชื่อว่ายาสุโอะ ซึ่งหลังจากที่เธอนะครับได้ดูวิดีโอการสมัครมาเป็นลูกเรือของยาน Morning Star เนี่ย เธอนะครับก็มีความเชื่อถึง 85%ว่าเธอนะครับจะสามารถกอบกู้จักรวาลได้ด้วยความร่วมมือจากคนพวกนี้นั่นแหละ เอาจริงนะโซนาเธอตั้งความหวังกับพวกนี้ไว้ 85%เลยเหรอ โอเค ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของโอราแล้วก็โซนาอย่างที่บอกกันไปว่าโซนานะครับสามารถสื่อสารกับโอราได้ทำให้เธอนั้นเป็นที่เพ่งเล็งของจักรวรรดิเดมาเซียน เธอสามารถร้องขอให้โอราเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมันในการโจมตีอีกฝ่ายได้ ซึ่งแตกต่างจากที่คนส่วนใหญ่นะครับทำกับโอราคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะทำการปลูกถ่ายโอราเข้ามาในร่างกายของตัวเอง แต่สิ่งที่โซนาทำนะครับก็คือการขอร้องแล้วก็พูดคุยกับมัน เพื่อให้มันนะครับเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์และช่วยเหลือเธอในการต่อสู้นั่นเอง เอาล่ะคนต่อมา น่าจะเป็นคนที่มีบทโดดเด่นมากที่สุดในจักรวาล Odyssey แล้วแหละ กับ Odyssey เคน ในฐานะ Ordinal ผู้ทรงเกียรติแห่งจักรวรรดิเดมาเซียน เคนไล่ตามยาน Morning Star โดยหวังจะนำตัวโซนากลับคืนมา พร้อมกับได้เรียนรู้ความลับเกี่ยวกับ Aura Gate ในตำนาน เขามักจะมีเรื่องทะเลาะกับเคียวโบราณที่ชื่อว่าราส ซึ่งมีเป้าหมายสุดโหดเหี้ยมเกินกว่าที่เคนนั้นจะจินตนาการได้ ตัวของเคนหรือชื่อเต็มชิเอดะเคน เขานะครับเป็นเสนาธิการให้กับจักรวรรดิเดมาเซียน เคียงข้างจักรพรรดิที่มีชื่อว่าจาวาน โดยจากเรื่องสั้น The Lure โดยเรื่องสั้นนี้นะครับเป็นเรื่องสั้นที่กล่าวถึงเคนที่กำลังตามหาตัวของโซนาโดยระหว่างที่เขากำลังเดินทางและแกะรอยโซนาไปเรื่อยๆ เขานะครับได้พบกับเคียวโบราณ ที่ตัวของมันนะครับสามารถเปล่งเสียงออกมาได้ และหลังจากที่เขานะครับถูกล่อลวงด้วยเสียงของลาสทำให้เคนนั้นมีสภาพจิตที่แปลกไป และเขานะครับก็มีความโหดร้ายที่มากขึ้น จนในช่วงกลางๆค่อนไปทางท้ายของเรื่องสั้นนะครับ ตัวของเคนที่กำลังบ้าคลั่งเนี่ยได้สังหารโยเนะที่ช่วยเหลือโซนาและจิตใจของเขานะครับก็เริ่มดำมืดไปเรื่อยๆ อีกทั้งพี่แกเนี่ยยังใช้พลังของออร่ามาแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของตัวเอง จนร่างกายของเขานะครับถูกกลืนกินด้วยพลังของออร่าไปเรื่อยๆ และสำหรับตัวของเคียวอย่างลาสเรื่องราวของลาสนะครับผมเคยพูดแบบเต็มๆไปแล้วในคลิปของ Dark Star แต่จะขอสรุปง่ายๆนะครับก็คือตัวของลาสเนี่ยคือ Dark Star ที่มาจากจักรวาลอื่น มันได้แทรกตัวออกมาจาก Aura Gate และได้เข้ามาแทรกแซงในจักรวาล Odyssey ซึ่งตัวของมันนะครับก็ถูกผนึกไว้ในเคียวออร่าและในภายหลังตัวของเคนเนี่ยก็ได้มาพบกับมัน ในตอนนี้ลาสกำลังวางแผนที่จะควบคุมร่างเคนอย่างสมบูรณ์ และถ้าเกิดมันทำได้ มันก็จะพยายามเปิดประตูมิติของออร่าเพื่อทำการเรียกเหล่า Dark Star จากจักรวาล Event Horizon เข้ามาอย่างโลกใบนี้ ซึ่งอันนี้ขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ความจริงแล้วชิเอดะเคนเนี่ยไม่ใช่คนที่มีความเลวร้ายอะไร แต่จากที่เขานะครับโดนลาสเป่าหูก็ทำให้เขานะครับมีความโหดเหี้ยมมากกว่าเดิม ซึ่งในภายหลังมีความเชื่อว่าเขานะครับได้ออกมาจาก Demacian Empire แต่ก็ยังใช้เรือรบเดิมของเขานะครับในการตามล่า Morning Star ตัวละครในกลุ่มต่อมาคือตัวละครที่ไม่ได้สังกัดฝ่ายใดเป็นพิเศษ เริ่มกันที่ Odyssey Six วิศวกรสุดน่าสงสารที่เร่งพัฒนาเทคโนโลยีในการขุดเจาะพลังงานโอรา ซิกสูญเสียทุกอย่างเมื่อผู้ช่วยตัวน้อยและผู้จัดการร่างยักษ์ของเธอบังเอิญไปกดระเบิดก่อนเวลาที่ตั้งไว้ ในตอนนี้เขาต้องออกเดินทางไปยังสถานที่ที่มีโอราด้วยความรู้สึกที่ขมขื่น ก็เพื่อศึกษาและค้นคว้าพร้อมกับนำชื่อเสียงของตนนั้นกลับคืนมา โอเค ตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับเผ่าพันธุ์ของซิกหรือว่าดาวบ้านเกิดของซิกเนี่ยเป็นดาวที่ขึ้นชื่อเรื่องวิทยาการ และเหล่าวิศวกรที่อยู่ที่นั่นนะครับก็ต่างมีฝีมือด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นการที่ซิกนะครับทำงานผิดพลาดจนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตาบาปให้กับเผ่าพันธุ์ของซิกจนเขานะครับถูกกีดกันจากเพื่อนร่วมงานของตัวเอง ซึ่งหลังจากที่อ่านไปนะครับก็รู้สึกเห็นใจตัวของซิกจริงๆนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่พี่แกเนี่ยแค้นจิงกับมอไฟมากๆ แต่บางคนอาจจะคิดใช่ไหมครับว่าซิกเนี่ยก็เป็นแค่วิศวกรที่บ้าระเบิดเท่านั้น แต่ความจริงแล้วออดิซี่ซิกนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในการระเบิดมากกว่าที่หลายๆคนคิด อ้างอิงจากเรื่องราวของเขานะครับ เขาบอกว่าระเบิดที่เขาเป็นคนสร้างเนี่ยได้มีการผสมสารเคมีเข้ากับพลังงานโอราทำให้ระเบิดของเขาในจักรวาลนี้นะครับมีอานุภาพที่สูงมากๆ สูงจนขนาดที่ว่าชื่อเสียงของมันนะครับเลยบือไกลจนพวก Crime Syndicate เนี่ยต้องการใช้เป็นของตัวเอง เจ้าพวก Crime Syndicate นะครับก็เลยทำการคัดลอกแบบของซิก เอาวัตถุดิบที่หาได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ใช้สารเคมีที่อันตรายน้อยกว่า ซึ่งพอซิกรู้เรื่องนี้นะครับเขาก็รับไม่ได้ เขาก็เลยใช้ระเบิดของเขาเนี่ยไประเบิดรังของพวก Crime Syndicate ซะเละเลย คือเขาหวงลิขสิทธิ์ของตัวเองนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่ตัวของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแง่นั้นนะ เอาล่ะตัวละครต่อมา Galaxy Slayer Set เซตเคยเป็นเทมพลาผู้มีพรสวรรค์ ก่อนที่จะถูกครอบงำด้วยดวงจิตแห่งโอรา และถูกชโลมไปด้วยพลังที่มากมายมหาศาล ด้วยความสามารถที่เปลี่ยนร่างของตนให้เป็นอาวุธทำให้เขามองว่าตนเองนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เป็นผู้ที่คู่ควรกับโอรา และมีหน้าที่ในการลบล้างความอ่อนแอให้หายไปจากกาแล็กซี ตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ตัวของ Galaxy Slayer Set เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับเซตในจักรวาลหลัก คือเขานะครับถูกชุบเลี้ยงมาโดยกลุ่มของเทมพลา ฝึกปรือฝีมือตัวเองจนเขานะครับเกือบจะได้กลายเป็นสมาชิกชั้นสูงของเทมพลาแล้ว แต่ในการทดสอบครั้งสุดท้าย ที่ตัวของเซตนั้นต้องไปปกป้องสัตว์ในตำนาน ซึ่งมันนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นจากโอรา ในตอนนั้นเองครับที่ทหารของเดมาเซียนเนี่ยได้มาโจมตีตัวของเซตเพื่อหวังจะเอาพลังของสัตว์ในตำนานเนี่ยมาเป็นของตน และด้วยการตัดสินใจอย่างเฉียบขาด เซตครับก็ได้ทำการสังหารสัตว์ในตำนานตัวนั้นด้วยมือของเขาเอง ซึ่งเรื่องนี้ครับมันขัดต่อหลักการของ Templar Order อย่างชัดเจน อีกทั้งก่อนที่สัตว์โบราณตัวนั้นนะครับจะเสียชีวิต มันก็ได้ระเบิดพลังโอรานะครับออกมาอย่างมหาศาล และพลังนั้นครับก็ได้ครอบคลุมตัวของเซต เมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้น เขาก็ได้พบว่าทั้งชุดแล้วก็เนื้อหนังของเขาครับถูกชโลมไปด้วยโอรา และด้วยพลังของมันก็ทำให้อารมณ์ของเซตครับนั้นเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นคนดีมีเมตตา ในตอนนี้เขากลับมองว่าทุกสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่มีความอ่อนแอมากเกินไป และเขาจะกำจัดสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น เพื่อให้ตนนั้นคู่ควรกับออร่าเพียงผู้เดียวในจักรวาล เรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับเซตนะครับก็คือร่างเงาของเซตหรือว่า Living Shadow ของเขาในจักรวาลนี้นะครับเกิดขึ้นจากสสารโอราซึ่งนอกจากแยกร่างออกมาแล้วนะครับมันยังทำให้เซตเนี่ยสามารถดัดแปลงร่างกายของตัวเองได้อีกด้วย สังเกตจากกรงเล็บมากมายนะครับเวลาเขาใช้ท่า recall หรือไม่ก็เวลาโจมตี ที่กรงเล็บของเขาเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มาจากการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของชุดเกราะโอราของเขานั่นแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับกับเหล่าแชมเปี้ยนที่มีเนื้อเรื่องแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยรองรับ ต่อไปนะครับก็คือเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยนที่มาภายหลัง ซึ่งพวกเขานะครับจะมีเนื้อเรื่องค่อนข้างน้อย เนื่องจากเนื้อเรื่องของเขานะครับมาจากแค่คำอธิบาย skin เท่านั้นเอง เนื้อเริ่มกันที่ฝั่งของ Templar Order Odyssey Karma นักบวชชั้นสูงของ Templar Order คาม่าว่าจ้างทหารรับจ้างเพื่อช่วยเหลือสมาชิกของเธอ จากเงื้อมือของอาทอกอาชญากรที่โฉดและโด่งดังที่สุด จุดยืนของเธอเปลี่ยนไปเมื่ออดีตคนรักของเธอนามว่าเซตได้จากและเปลี่ยนไปทำให้เธอมีบทบาทในพื้นที่โซนใหญ่ของจักรวาล ใช่ครับก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอื่น ในจักรวาล Odyssey นะครับเซตกับคาม่าเคยเป็นคนรักกัน แต่เมื่อตัวของเซตนะครับถูกพลังของโอราเกินกิน ตัวของเซตก็เลยทอดทิ้ง Templar Order รวมถึงคนรักอย่างคาม่านั่นเอง ส่วนเรื่องราวที่เธอนะครับได้ว่าจ้างเหล่า mercenary มาช่วยเหลือผู้พ้องของเธอนะครับจากเงื้อมือของอาร์ทอกเนี่ยก็เป็นธีมหลักของ Odyssey ในช่วงหลังๆนี้นะครับอ๋อใช่ผมจำได้ว่าคราวก่อนนะครับมีคนขอให้ผมลองพูดชื่ออาร์ทอกใหม่ให้เป็นเอทอกซึ่งเอาตามความจริงถ้าเกิดพูดให้ถูกเนี่ยต้องอ่านว่าเอทอกสินะ แต่อันนี้ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมนั้นคุ้นชินกับการพูดว่าอาร์ทอกมากกว่า ในคลิปนี้ก็เลยขออนุญาตพูดว่าอาร์ทอกแล้วกันนะ เนื้อเรื่องทางฝั่ง Crime Syndicate Odyssey อาร์ทอก อาร์ทอกคือมหาอาชญากรที่โหดเหี้ยมและโด่งดังที่สุด ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลกใต้ดินของจักรวาล เขาเสียโฉมจากการก้าวก่ายโอราจนต้องหาวิธีนำสารนั้นออกจากร่างกาย เขาลักพาตัวคนของ Templar Order เพื่อให้พวกเขาสกัดสารนั้นออกมา และจะสังหารหมู่ผู้ที่ไม่สามารถทำงานนี้ได้ และเขายังจับสมาชิกชั้นสูงบางคนมา เพื่อล่อให้คามาผู้ที่เขาเชื่อว่าเธอสามารถรักษาเขาได้นั้นปรากฏตัว ก็เป็นเหตุผลที่ดีนะครับที่ทำให้คามาเนี่ยว่าจ้างเหล่า mercenary เนื่องจากเธอรู้ว่าอาทองนั้นต้องการอะไร เธอจึงได้ว่าจ้างเหล่า mercenary นะครับเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้ไม่ต้องปรากฏตัวต่อหน้าอาทองนั่นเอง ทีนี้กลุ่มสุดท้ายครับที่เกี่ยวข้องกับในเรื่อง Odyssey เหล่าทหารรับจ้างที่คามาจ้างมานั่นแหละ โดยกลุ่มนี้ครับถูกเรียกว่า Wild Card Crew หรือลูกเรือของเรือ Wild Card เริ่มที่คนแรก Odyssey Twisted Fate นักลักลอบขนสินค้าแห่งอวกาศที่ขึ้นชื่อเรื่องความสุขุม เหมือนชื่อยานที่ใช้การอะไรไม่ได้อย่าง Wild Card Twisted Fate ได้รับการว่าจ้างจากคามาเพื่อปลดปล่อยสมาชิกบางส่วนของ Templar Order จากพวกสลัดอวกาศ และเขาเองก็เพิ่งสังเกต ว่าทหารรับจ้างคนอื่นๆนั้น ก็ต่างมีชื่อเสียงในด้านการทำงานสกปรกมากกว่าการปล้นธรรมดาธรรมดาเสียอีก โทเบียสเฟลิกในจักรวาลนี้นะครับก็ยังคงเป็นนักปลิ้นปล้อนอยู่เหมือนเดิม ซึ่งบอกกันตามตรงนะครับ ตอนที่ผมเห็น Odyssey Twisted Fate ครั้งแรกเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า reference ของมันเนี่ยมาจาก Star Lord แน่ๆ คนต่อมา Odyssey Silver Silver ดำเนินปฏิบัติการร่างเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆณสุดขอบกาแล็กซี่ เธอมักจะทำงานด้วยตัวของเธอ และคงภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งอยู่เสมอ และจากสูญเสียพ่อแม่ให้กับจักรวรรดิเดอมาซินเมื่อหลายปีก่อน ซิลเวอร์ก็ยังคงมีด้านที่อ่อนโยนและนุ่มนวลอยู่เช่นเดียวกัน ในตอนนี้เธอรับงานว่าจ้างของคาม่าพร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆ เพื่อปลดปล่อยเหล่าสมาชิกของ Templar Order ซึ่งตามความจริงแล้วนะครับตัวของเธอเนี่ยไม่น่าจะเป็นลูกน้องของ TF หรอก แค่ว่าในวิกิพีเดียนะครับระบุว่าซิลเวอร์เนี่ยเป็นลูกเรือของ Wild Card สมาชิกคนต่อมาสมาชิกคนสุดท้ายในเนื้อเรื่องนี้ Odyssey Kha'Zix สมาชิกชั้นแนวหน้าขององค์กรล่าเงินรางวัล คาซิกเป็นผู้ที่เลือดเย็น โหดเหี้ยม และทำงานได้ดีอย่างไร้ที่ติ และแม้ว่าเขาจะได้รับการว่าจ้างจากคาม่า ตัวของเธอก็ไม่รู้เลย ว่าคาซิกเป็นแมลงสองหัว ที่แอบทำงานให้อาทองอย่างลับๆ เพื่อนำตัวของคาม่าไปส่งยังอาชญากรที่โฉดที่สุดในจักรวาล ก็ตามนั้นเลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าก่อนหน้าที่คาซิกจะมารับงานเนี้ย เขานั้นเป็นนักฆ่าที่อยู่ในสังกัดของอาทอกอยู่แล้ว หรือเขาจะเป็นนักล่าเงินรางวัลเดี่ยวๆ จนอาทอกนั้นจ่ายเงินหนักกว่าคาม่าเขาเลยร่วมมือกับอาทอกมากกว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยนที่อยู่ในจักรวาล Odyssey แต่ความจริงแล้วนะครับในจักรวาล Odyssey เนี่ยยังมีการแชร์เรื่องราวกับจักรวาลอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้ผมจะมาพูดในช่วงต่อไปก็คือช่วงเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับ Odyssey อย่างที่รู้กันนะครับว่าในจักรวาล Odyssey ลาสหรือเขี้ยวของเคนนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Dark Star ซึ่งพวกมันนะครับอยู่จักรวาล Event Horizon และจาก art ของ Odyssey ในรุ่นหลังๆ ก็ทำให้เราดูนะครับว่าในจักรวาล Odyssey ก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Astronaut หรือจักรวาลที่เหล่าแชมเปี้ยนนะครับได้กลายเป็นนักบินอวกาศและได้สำรวจดวงดาวไปมานั่นแหละ ส่วนจักรวาล skin อื่นๆนะครับก็น่าจะมาจากนิยายของยาสุโอะถ้าเกิดใครนะครับจำได้ใน trailer ของยาสุโอะเนี่ยเขานั้นกำลังอ่านนิยายรักโรแมนติกของกาเรนกับคาตา เพียงแต่ว่าในนิยายนั้นครับไม่ใช่กาเรนกับคาตาลิน่าในจักรวาลปกติ แต่เขาคือ Rogue Admiral กาเรนและบิลวอเตอร์คาตาลิน่า อีกทั้งในตอนที่ลูกเรือของ Morning Star นะครับได้ไปร้องคาราโอเกะกันเนี่ย เพลงที่พวกเขากำลังร้องนะครับก็คือเพลง Burning Bright ซึ่งเป็นเพลงที่มาจากจักรวาล Star Guardian และพวกเรานะครับสามารถหาเพลงนี้ฟังได้จาก YouTube ด้วยนะ อีกทั้งในจักรวาลนี้เองนะครับก็มีวง KTA เหมือนกัน แต่เป็น KTA เวอร์ชันอวกาศนะครับ ซึ่งเคนนะครับก็เป็นแฟนตัวยงของวงวงนี้ และไม่น่าเชื่อนะครับที่ลาสเองเนี่ยก็ชอบร้องเพลงของ KTA แม้ว่าเขานะครับจะร้องแบบดำน้ำก็ตาม จากเรื่องสั้น The Lure แล้วก็เนื้อเรื่องหลายๆส่วนของ Odyssey ทุกคนก็น่าจะได้ยินชื่อจักรวรรดิของเดอร์มาเซียนไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าจักรวรรดิเดอร์มาเซียนนั้นล้อมาจากชื่อของเดมาเซีย เพียงแต่จักรวรรดิเดอร์มาเซียนนั้นเป็นจักรวรรดิที่กว้างไกลและยิ่งใหญ่มากๆ แต่ผู้นำของเขานะครับก็ยังคงเป็นจาวานคนเดิม และนอกจากเดอร์มาเซียนแล้วนะครับ ในเรื่องสั้น The Lure เนี่ยก็ยังมีการพูดถึงดวงดาวอีกดวงดาวหนึ่ง ซึ่งดวงดาวดวงนั้นครับมีชื่อว่าไอโอแนนและแน่นอนครับมันมาจากชื่อไอโอเนียแน่ๆ ส่วนเรื่องต่อมานะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง แต่ผมจะพูดถึงอีเวนต์ในตอนที่ Odyssey มาในช่วงแรกๆก็แล้วกัน ในช่วงแรกที่จักรวาล Odyssey เข้ามาสู่เกม League of Legends ทุกคนต่างรู้ได้ทันทีครับว่าจักรวาลนี้ได้รับ reference มาจาก Guardian of the Galaxy และก็น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับที่เรื่องสั้น The Lure หรือล่อลวงเนี่ยมีคนเขียนคนเดียวกับคนที่เขียนเรื่องราวของ Guardian of the Galaxy จาก Marvel Comics ทำให้ใครก็ตามที่อ่านเรื่อง The Lure เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับดูหนัง Marvel อยู่ไม่มีผิด อีกทั้งนอกจากนี้นะครับใน map Summoner Rift ในช่วงที่ Odyssey นำมาแรกๆ บารอนนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างโดยโอราโดยพวกเรานะครับจะเรียกบารอนนาชอเวอร์ชันนี้ว่า Odyssey Zenith อีกทั้งในตอนที่อีเวนต์เข้านะครับ Odyssey นั้นก็มีโหมด PvE ที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นโหมดที่ผมชอบมากๆ โดยอีเวนต์นี้ครับมีชื่อว่า Odyssey Extraction ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่ให้เรานะครับเล่นเป็นสมาชิกของ Morning Star บวกด้วย Ziggs ได้มาผจญภัยในดาวดวงหนึ่งนะครับโดยที่มี Last Boss เนี่ยคือเคนซึ่งถ้าผมจำได้นะครับนี่เป็นโหมด PvE โหมดแรกๆผมไม่แน่ใจว่ามันมาก่อน Star Guardian หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นเกมโหมดที่ผมชอบมากๆคือสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับ Odyssey Extraction เนี่ยจะเป็นเกมโหมด PvE ที่พวกเราเนี่ยเล่นเป็นด่านๆไป และเมื่อพวกเรานะครับสามารถชนะเคนหรือไม่ก็โดนเคนตบมาเนี่ยสุดท้ายนะครับเราจะได้แต้มพิเศษออกมาอัพเลเวล โดยที่เรานะครับสามารถใช้แต้มเหล่านั้นเนี่ยในการแลกสกิลพิเศษให้กับตัวละครของ Morning Star ได้ อย่างเช่นทำให้พายุของยาโสนะครับปล่อยออกมารอบตัว หรือการทำให้มอลไฟนะครับสามารถพุ่งได้ไกลมากๆซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับผมคาดหวังให้ในอนาคตเขาเอาโหมด PvE สนุกๆอย่างเงี้ยมาเล่นอีก คือที่ว่าจะคาดหวังได้เนี่ยก็คือ skin Star Guardian ที่กำลังจะมาในอนาคต แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะเอาโหมด PvE ของ Star Guardian ในตอนนั้นนะกลับมาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมันกลับมาแล้วก็อันเนี้ยผมละดีใจเนื้อเต้นแน่นอน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของ Odyssey เรียกได้ว่าอัดเสียงจนเสียงแทบหายเลยนะครับไอเราก็บาจี้อัดเสียงทีเดียวจบไงไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนอะไรเลย แต่ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชื่นชอบในผลงานนี้ก็แล้วกัน สุดท้ายนี้ครับขอฝากคำถามไว้เช่นเคย ทุกคนคิดว่าในอนาคต Galaxy Slayer Set จะกลับมาเป็นคนดีและครองรักกับคาม่าได้อีกหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามเล่นๆนะครับ สามารถตอบไปกวนๆได้หมดเลยนะ เอาล่ะถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra แต่สถานีต่อไปก็คือเรื่อง skin อีกแล้ว ครั้งนี้คือเรื่องราวของ Order and Chaos